สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการใช้งานสมาร์ทโฟนในระบบ Android ในรูปแบบของคนตาบอดนะครับ และวันนี้นะครับ EP นี้ผมจะมาแนะนำทุกท่าน ให้ รู้จักกับการใช้งานสมาร์ทโฟนในรูปแบบของคนตาบอด โดยใช้แอปพลิเคชัน Talkback นะครับ Screen Reader ที่ชื่อว่า Talkback นะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ง่ายกว่าเดิมสำหรับการใช้งานนะครับ ซึ่ง เราไปดูกันเลยนะครับว่าง่ายยังไง และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาบ้างกับเวอร์ชันนี้นะครับ วิธีสำรวจนะครับ ให้ เราไปที่ การตั้งค่า Talkback ก็ได้นะครับ แต่ณที่นี้ผมจะแนะนำคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะ รับสายเมื่อมีคนโทรเข้านะครับ เมื่อรับสายเมื่อคนโทรเข้าก็คือกดใช้ 2 นิ้วเคาะ2ครั้งได้เลยเหมือน iPhone เลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Voice Assistant ก็สามารถทำ ใช้ 2 นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อรับสายได้เลยนะครับ แต่ Talkback มาทีหลังเนาะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่อัปเดตเป็น Android 12 นะครับ จะใช้ท่าทางนี้ได้ หรือใครที่ใช้เวอร์ชันต่ำกว่านี้ สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ต่อไปนะครับวิธีที่ โทษทีครับ ต่อไปนะครับวิธีการเลื่อน คำสั่งหรือว่าที่เราเรียกกันว่าการหมุนโรเตอร์ใน iOS Android ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เดิมทีนะครับใน Talkback เวอร์ชันก่อนๆนั้นนะครับ จะใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นลูด จะเรียกว่าถูก็ได้เนาะนะครับลูดขึ้นแล้วลงหรือลงแล้วขึ้นผมจะลูดลงแล้วขึ้นนะครับ
เครื่องหมายวรรคตอน
มันก็จะเปลี่ยนไปทีละ step ใช้ 1 นิ้วลงแล้วขึ้น
ซ่อนหน้าจอ
ก็จะไปทีละ step
เลื่อน
ทีนี้ ถ้าหากเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เขาแค่ใช้ 3 นิ้วปัดขึ้น
ซ่อนหน้าจอ
3 นิ้วปัดขึ้น
เครื่องหมายวรรคตอน
หรือ 3 นิ้วปัดลง
ซ่อนหน้าจอ
3 นิ้วปัดลง
เลื่อน
มันคือการหมุนโรเตอร์ได้เลยนะครับ ง่ายมาก หรือจะใช้ 3 นิ้วปัดไปทางขวา
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
3 นิ้วปัดไปทางซ้าย
เลื่อน
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือการหมุนโรเตอร์ นะครับ เมื่อเรา
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
เจอ นะเมื่อเราเจอ ฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนค่าแล้วก็ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้น
สูงสุด
นะ
สูงสุด
หรือปัดลง
ลด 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 ลด
1 นิ้วปัดขึ้น
เพิ่ม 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 เพิ่ม
เห็นไหมครับ มันคือการหมุน โรเตอร์นั่นเอง หรือว่าการเรียกใช้คำสั่งพิเศษนะครับ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือการคัดลอกข้อความ การคัดลอกข้อความซึ่งเดิมทีเนี่ยกว่าเราจะคัดลอกข้อความได้เนี่ยมันต้องผ่านนู่นนี่นั่นหลายขบวนการ แต่สำหรับ TalkBack ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเขาเพียงแค่ใช้3นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อคัดลอกบทความ ยังไง
เมนู TalkBack
เดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับ
เมนู
ผมออกจาก
ตัวเรียกใช้งานแอปมาโท
ถ้าสมมติว่า
วิดีโอคานเวอร์เตอร์
ลองดูใช้3นิ้วเคาะ2ครั้งดู
คัดลอกวิดีโอคานเวอร์เตอร์แล้ว
อ้าวได้แล้วเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะวางล่ะ
พอดแคสต์
สมมติว่าผมจะเอาไปวาง
ปฏิทิน หน้าจอหลัก3 Easy Photo Free Music App OneDrive
ที่ไหนดี
Free E ปฏิทิน
เดี๋ยวนะครับ
เข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบเสียงของ
หาที่วางก่อน
World เข้า
หาที่วางก่อนนะครับ
ฟาดมาโทดียูโฟลเดอร์ Google หน้าแรก มาโทหน้า Assistant
เอามาวางนะ
Chrome กล้องถัด Chrome Assistant Messages
เอามาวาง เอามาวางในข้อความก็แล้วกัน
หน้าจอหลัก 2จาก4
นะครับ
Yes กลับปุ่ม เริ่มแชทตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เดี๋ยว
ยังไม่อ่านตัวเลือกเริ่มแชท
เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า
Messages สร้างกลุ่ม รายชื่อ Showing Return ย่ายง
เอาใครดีอ่ะ
รายสร้างกลุ่ม
เอามั่วไป
สลับระหว่างการป้อนพิมพ์ชื่อ หมายเลขโทรศัพท์
ตรงนี้แล้วกัน สมมติว่าผมจะเอาข้อความมาวางไว้ตรงนี้เมื่อกี้เราได้คัดลอกออกมาแล้วนะครับ วิธีการวางก็คือใช้3นิ้วเคาะ3ครั้ง1 2 3
วางวิดีโอคานเวอร์เตอร์แล้ว Messages ได้วางข้อมูลจากกดคลิปอรการันดอแล้ว
มาละ เรียบร้อย ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ นี่คือ อัปเดตล่าสุดของ TalkBack ในกรณีที่เราต้องการคัดลอกข้อความ
สลับวิดีโอคานเวอร์เตอร์ช่องแก้ไขกำลังแก้ไขพิมพ์ชื่อหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลสำหรับพิมพ์
ตรงนี้นะครับหรือว่าแก้ไขบทความในตรงนี้ นะครับเราก็ใช้2นิ้ว เคาะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งเอาไว้ปึ๊บ
โหมดการเลือกเปิดอยู่
จะขึ้นโหมดการเลือกนะครับ ต่อไปเราทำไง
สลับระหว่างการป้อนข้อความและตัวเลขกลุ่ม
1นิ้วปัดขวามา
สร้างกลุ่ม
ปัดขวามา
รายชื่อติดต่อที่ใช้บ่อย
มันก็จะเป็นการ
สลับวิดีโอคานเวอร์เตอร์ช่องแก้ไขกำลังแก้ โหมดการเลือกเปิดอยู่
โหมดการเลือกนะครับ1 2 3
สลับระหว่างการป้อนข้อความและตัวเลขกลุ่มสร้างกลุ่มรายชื่อสร้างกลุ่มรายชื่อติดต่อที่ใช้สร้างกลุ่ม
นี่คือคำสั่งล่าสุดของเขา
รายชื่อติดต่อสร้างกลุ่มรายชื่อติดต่อที่ใช้บ่อยสร้างกลุ่มรายชื่อติดต่อที่ใช้บ่อยกิติการญาติกอไก่
นะครับง่ายมากใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ
กบมูลนิธิ 8
ไปตรวจสอบ
เอา S D U O
เวอร์ชันนะครับของ TalkBack ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั้นนะครับให้ลากนิ้วจากล่างขึ้นบนแล้วทำมุมเป็น90องศา นะครับไปทางขวานะครับลาก1นิ้วจากล่างขึ้นบนแล้ว
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
หักมุมไปทางขวา หลังจากนั้นนะครับใช้1นิ้วปัดขวาหรือซ้ายไปหาคำว่าการตั้งค่า TalkBack นะครับ
เมนู ยกเลิกการตั้งค่าการอ่านออกเสียงการตั้งค่า TalkBack
เมื่อเจอแล้วใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
หลังจากนั้นนะครับใช้1นิ้วปัด จากซ้ายไปขวา
การตั้งค่าการอ่านออกการพูดรายละเอียด การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ แสดงรายการที่เสียงส่วนหัว แสดงฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack
มาหาคำว่า feature ใหม่ใน TalkBack นะครับแล้วใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไป
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว หน้า1จาก4ไม่อยู่ในรายการ
ผมต้องย้ำอีกทีนะครับตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ Motorola รุ่น G30 ระบบปฏิบัติการ Android 12 นะครับ
คุณจะได้ใช้ท่าทางสัมผัสใหม่ที่ง่ายขึ้น เมนูที่เข้าใจง่าย ถัดไป
ทีนี้เรามาทดสอบกันว่ามีอะไรบ้างถัดไปเลย
ท่าทางสัมผัสใหม่ หน้า2จาก4เราได้เพิ่มท่าทางสัมผัสใหม่เพื่อให้ TalkBack ใช้งานได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นคุณลองใช้ท่าทางสัมผัสใหม่ได้
นี่คือคำอธิบายนะครับ
หมายเหตุ ข้อมูลนี้อาจไม่ หากต้องการเล่น หรือหยุดสื่อแอปอื่นๆหากต้องการเล่นหรือหยุดสื่อชั่วคราวแอปวิดีโอ
เขาบอกว่าหากต้องการเล่น
หรือแอปเพลงให้ใช้2นิ้วแตะ2ครั้งลองเลย
หรือ หยุดสื่อ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเพลงนะครับให้ใช้2นิ้ว เคาะ2ครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดนะครับใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งไป1 2
แอปอื่นๆอาจใช้ท่าทางสัมผัส หากต้องการเล่น
อ๋อลืมไปว่าไม่มีเพลงนะครับ
แอปหากต้องการให้ TalkBack หยุดพูดชั่วคราวให้ใช้ 2นิ้วแตะ
หยุด ถ้าสมมติว่า
แอปอื่นๆอาจใช้ท่าทางสัมผัสนี้สำหรับหากต้องการให้ TalkBack แอปหากต้องการให้ TalkBack
ที่ TalkBack กำลังพูดอยู่ เราต้องการให้มันหยุดพูดชั่วคราวแล้วก็ใช้2นิ้วแตะไป หยุดละนะครับนี่คือหยุด TalkBack ชั่วคราว
แอปอื่นๆหากต้องการให้ Talk
สะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมากขึ้น
หากต้องการคัดลอกข้อความให้ใช้3 นิ้วแตะ2 ครั้ง
ต้องการคัดลอกข้อความนะครับใช้ 3 นิ้ว
หากต้องการคัดลอกข้อความให้ใช้ 3นิ้วแตะ2ครั้ง
แตะ2ครั้ง1 2อย่างเงี้ยนะครับ1 2อย่างเงี้ย เหมือนที่ผมได้แนะนำไปตอนแรกนะครับ ถ้าต้องการวาง
ใช้3นิ้วแตะ3ครั้งเพื่อวางข้อความ
ใช้3นิ้วแตะ3ครั้งเพื่อวางข้อความนะครับ ไปดูอีกมีอะไรมั่ง
หากต้องการตัดข้อความให้ใช้3นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้ หากต้องการตัดข้อความให้ใช้3นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้
ในกรณีที่ต้องการตัดข้อความนะครับไม่คัดลอกแต่ว่าจะคัดไปเลยนะครับก็คือใช้3นิ้วเคาะ2ครั้งครั้งที่2ค้างเอาไว้นะครับ
หากต้องการเริ่มหรือจบหมวดการเลือกข้อความให้ใช้2นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้
ต้องการเริ่มหรือจบ หมวด คัดเลือกคัดลอกข้อความหรือว่าเลือกข้อความนะครับก็คือใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งค้างเอาไว้นะครับ
ถัดไปปุ่ม การควบคุมการอ่านหน้า3จาก4ทางลัดเหล่านี้ช่วยให้ลองเลยใช้3 นิ้วปัดไปทางขวา
ควบคุมการอ่าน
คุณใช้ท่าทางสัมผัสเหล่านี้แบบย้อนกลับได้ด้วยใช้3นิ้ว
อันนี้คือผมได้สาธิตให้ฟังแล้วนะครับ
ถัดไป คุณใช้ท่าทางสัมผัสเหล่านี้แบบย้อนกลับได้ด้วยระดับเสียงการช่วยเหลือ
ใช้ เนี่ย
อักขระคุณใช้ท่าทางสัมผัสเหล่านี้แบบย้อนกลับได้ด้วยใช้ 3 ระดับเสียงการช่วยเหลือเลื่อน
นะครับ ใช้ 3นิ้วปัดขึ้น ใช้ 3นิ้วปัดขึ้น3นิ้วปัดลงคือการ
ระดับเสียงการอักขระ
หมุนโรเตอร์นั่นเอง
ถัดไป
ต่อไป
ฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมเมนูตามบริบทตอนนี้คุณใช้เสียงเพื่อควบคุม TalkBack อยากตอนนี้ TalkBack มีแป้นพิมพ์อักษรเบรลที่จะช่วยให้คุณพิมพ์โดยใช้อักษรเบรลได้เร็วขึ้นเสร็จสิ้นปุ่ม
นี่ โอเค
การตั้งค่า TalkBack ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack
โอเค เรียบร้อยนะครับ
ตัวเรียกใช้งานแอปมาโท TUO ไม่อยู่
ลองไปฝึกกันดูนะครับ วิธีตรวจสอบดูว่า
ค้นหา
TalkBack เราเป็นเวอร์ชั่นใหม่หรือยังนะครับ
ค้นหา
ก็ลองเข้ามาที่
ค้นหาด้วยเสียงค้นฟาทัส ค้นหา
หน้าหลักนะครับ หรือไปที่ Play Store นะครับ
Play Store หน้าจอหลัก1จาก 4
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
Play ลงชื่อเข้า
ให้ ไปที่
ค้นหาด้วยเสียง
ค้นหา
ค้นหาแอปและเกม
แอปผมค้นหาด้วยเสียงไม่ได้นะครับ
ค้นหาแอปและเกม ช่องแก้ไข กำลังแก้ไข Showing Alphabet Q W E R Y
จะพิมพ์คำว่าการช่วยเหลือการเข้าถึงก็ได้
O
แต่ว่าผมจะพิมพ์คำว่า TalkBack นะครับ
โค้ด 4 5 คลิก T T
T
W แสดงรายการที่ A A
A L
T แสดงรายการที่1ถึง8จาก8 L L
K
K K
เว้นวรรคนะครับ
Space Talk G
B
B
B Bravo นะครับ
Bravo B 9
A
W A A
C
X C C
K
J Julie K K
ค้นหา
Search
search ไปนะครับ
นำทางขึ้นปุ่ม
ปึ๊บ
Alpha Talk Bar E P L T V P L T D สังคม 115 เมตรมิโคไลแอดถ่ายทอดพรีเมียมแต่2ครั้งครอบครัวแต่2ครั้งคะแนนแต่2ครั้งเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์นี้แต่ค้นหาด้วยเสียงปุ่มการช่วยเหลือพิเศษใน Android Google LLC เครื่องมือติดตั้งแล้วอยู่ในรายการ
การช่วยเหลือพิเศษ
การช่วยเหลือพิเศษใน Android Google L
ใน Android นะครับ Google LLC นะครับ
รายละเอียดสำหรับแอปณัฐวัฒน์ยติรัตนะผลลัพธ์มีอะไร
ทีนี้
TalkBack 12.1 คำบรรยายอัตโนมัติสำหรับรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับซึ่งมีข้อความประกอบอยู่ไปยังส่วนต่างๆของหน้าโต้เอ
12.1
มีอะไรใหม่ส่วนหัว
อันนี้คือเวอร์ชั่น ที่เขาใช้คู่กับ Android 12 นะครับ ใครที่ใช้
ตัวเรียกใช้งานแอปมาโท
Android เวอร์ชันต่ำกว่านี้แล้วใช้ได้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับ
ค้นหา
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดู สำหรับ Android 12 กับ TalkBack วิธีใช้งานการรับวางสายง่ายๆ โดยการใช้ 2 นิ้วเคาะ 2 ครั้ง เหมือนการใช้รับวางสายในโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ แล้วก็ การหมุนโรเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ Android ได้ทำโดยการใช้ 2 นิ้ว 3 นิ้วปัดขึ้นหรือลง แล้วก็เลิกใช้ไประยะหนึ่ง แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ก็คือการใช้ 3 นิ้วปัดขึ้น หรือปัดลง และปัดซ้ายหรือปัดขวา ด้วย 3 นิ้วนะครับ คือการหมุนโรเตอร์ หรือว่าการ เลือกฟังก์ชันในการเปลี่ยนค่าโดยใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงในการเปลี่ยนค่านะครับ นี่คือข้อดีและจุดเด่นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือการใช้ 2 นิ้วเคาะ 2 ครั้งเพื่อคัดลอก ใช้ 3 นิ้วเคาะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ค้างไว้ คือการคัดข้อความหรือตัดข้อความ ใช้ 3 นิ้วเคาะ 3 ครั้ง คือการบทความนะครับ ใช้ 2 นิ้วเคาะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ครั้งเอาไว้ คือการแก้ไขข้อความ หรือการเลือกบทความนั้นๆ อันนี้คือคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ที่นำเข้ามาใช้ใน Android เวอร์ชัน12 ควบคู่ไปกับ TalkBack นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับพี่น้องที่ ใช้ Talkback อยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแนะนำเพื่อเป็นวิทยาทานต่อๆกันไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมณัฐวัฒน์ ยติรัตนกวี ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ